มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สาม มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี Double สิบ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สาม ตกพื้นที่พิเศษ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง สี่ Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋งอะ ตกพื้นที่พิเศษ เย้ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สาม สร้างแลนด์มาร์ค หก สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ตาฉันแล้ว Double สอง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว เจ็ด ตกพื้นที่พิเศษ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เจ๋งอะ Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ห้า เก้า สิบ ตาฉันแล้ว สิบ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด Double สอง โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล เก้า สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค
Double สิบ เสี่ยงดวง Double สอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เย้ Double แปด หยุดตาฉันแล้ว
พักก่อนนะ
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เจ๋งอะฉันแล้ว
ตา
Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว เก้า ตกพื้นที่พิเศษ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน